ดูลิงไต่ราว เอามันมาไต่ในเป้มันจะได้แห้งตากแดดเร็ว
แห้งแล้วเข็มอ่ะ เข็มคนสวยแห้งหมดแล้ว
มาเช็ดหน้าเช็ดตาก่อน
จะให้ขึ้นหลังพี่เตอร์แล้วจะไปขี่หลังพี่เตอร์แล้ว ไป
เอาตามาปิดข้างเลย
ต่อยผ้าก่อนต่อยผ้าก่อน
เอามาตากแดดอีกหน่อยเป้มา เอามันมาตากแดดก่อนเดี๋ยวค่อยเข้าไปเป่าหู
เดี๋ยวก็ไม่สบาย
โอ้โหเอาไปตากแดดหน่อย
โอ้ย
เอาแฝงให้มันตากแดดเบิ้ลเฝ้าไว้ก่อนนะ
ฮะ
โอ้โห
หลับ
เอาแล้วตากแดดก่อนนะมันเป่าน้อยลง นี่ซัก เอาเบิ้ลเข้าไปก่อน
มันเฝ้าหมาไว้นะ
โอ้ เมื่อย
ฮะ